ณ กรุงศรีวิราช มีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งพระนามว่าพระเจ้ากรุงสัญชัย ผู้ปกครองกรุงศรีวิราช ได้มีคู่ครองชื่อพระนางผุสดี
เดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้ายขวา twerk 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 แล้วบังขึ้นบัง เชิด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 หยุดเพ้อสวยไม่ไหว สุดปัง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 ปีสุดปัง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 อย่าอะไรสุดปังปัง Pretty girls on my baby สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now.
ต่อมาทั้งสองคนก็ได้อภิเษกกัน
หลงทางยังเสียเวลา ถ้าหลงที่ขึ้นมาจะเสียอะไรคะ
แล้วน้องอยากเสียอะไรล่ะ
ต่อมาได้มีพระโอรสชื่อพระเวสสันดร
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat Pull up in a drop top fuck who wanna be ไม่รู้แบบกูเท้าว่ายังไงคนดีถ้าพูดถึงหนึ่งพันพวกกินในคงไม่มี
เจ้าก็สิบหกพรรษาแล้วควรหาคู่กรรม
เฮ้
คู่ครองเฮ้ถูกแล้ว
แล้ว ขอรับท่านแม่
และต่อมาพระเวสสันดรและพระนางมัทรีก็ได้อภิเษกกัน
พระเวสสันดรและพระนางมัทรีท่านทั้งสองมาที่นี่โดยไม่ถูกบังคับ แต่มาด้วยความสมัครใจอย่างแท้จริง เพื่อเข้าพิธีสมรสหรือ
ครับ
โดยที่ท่านทั้งสองมีเจตจำนงที่จะแสดงความรักซึ่งกันและกัน ขอให้บ่าวสาวจับมือขวาซึ่งของกันและกัน และสวมแหวนให้แก่พระนางมัทรี
ข้าพระเวสสันดร ข้าขอสัญญาว่าข้าจะรักและเชิดชูนางมัทรีตลอดชีวิตของข้าหาไม่
ก็เช่นกัน
กระทงยังมีลงทาง ใจบางๆมีหรือจะไม่ลงเธอ
และมีพระราชโอรสคือ ชาลี และมีพระราชธิดาคือกัณหา
ต่อมาเมืองกลิงคราชเกิดฝนแล้ง ประชาชนอดอยากจึงส่งพราหมณ์ไปขอช้างปัจจัยนาคจากพระเวสสันดร
พวกเจ้ามาที่นี่โดยเหตุใดหรือ
ข้าพเจ้าทั้งสองเป็นพราหมณ์จากเมืองกลิงคราชเพื่อมาขอทูลช้างปัจจัยนาคจากเมืองของท่าน เนื่องจากเมืองของข้าพเจ้านั้นได้ประสบปัญหาภัยแล้งภัยพิบัติอย่างรุนแรง ประชาชนเกิดความอดอยากพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้วพี่ค่ะ เมืองทางของข้าพเจ้านั้นเกิดภัยแล้งอย่างมาก เนื่องจากลมมรสุมและความกดอากาศมันเปลี่ยนจึงทำให้เกิดภัยแล้งพี่ค่ะ
ได้สิถ้าหากช้างปัจจัยนาคจะช่วยพวกเจ้าได้ ข้าก็พร้อมที่ยกให้
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
หลังจากพระเวสสันดรบริจาคช้างปัจจัยนาคไป ประชาชนต่างไม่พอใจ พากันมาประท้วงขอให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากเมือง
ออกไปเลย
ออกไปเลย
ไป
ไปไปเลยไปเลยเอา
ไป ไปเลย
ไป
นี่อะไรแย่เอาช้างไปบริจาคทำไม
ไป
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เสด็จพ่อข้าบริจาคช้างปัจจัยนาคไปพวกเขาเอง
ไอ้บัดซบเอาเจ้าทำยิ่งนั้นได้ไง ออกจากเมืองไปเลย
ท่านพี่ลูกของเรานะ
ไม่เป็นไรเสด็จแม่ ไปกันพวกเรา
เลย ออกไป ไปเลย ไปไกล
แต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จออกจากเมือง พระเวสสันดรทรงทำการบริจาคครั้งใหญ่ที่เรียกว่าสัตตสตกมหาทาน หลังจากโดนเนรเทศ พระเวสสันดรและครอบครัว ก็ได้ประทับอยู่ที่เขาวงกตโดยมีพรานเจตบุตรเข้าเฝ้า ไม่ให้ใครเข้าไปรบกวน
ถวายบังคมพะยะค่ะ ข้าขอถวายตัวรับใช้ท่านด้วยเถิดครับ
ได้สิ เจ้าชื่ออะไรล่ะ
ข้าชื่อพานเจตบุตรครับ
โอเค งั้นเจ้ามาเข้าเฝ้าข้าได้ตลอดเวลาเลย
ถวายบังคมพะยะค่ะ
มีวันหนึ่ง มีขอทานนามว่าชูชก และเมียของเขาชื่อนางอมิตดา นางอมิตดาต้องการกันหากับชาลี มาเป็นข้ารับใช้ จึงขอให้ชูชกไปขอกุมารทั้งสองมา
Hi darling I want กันหา and ชารีมารับใช้ข้าเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
ข้าไปอยู่ต่างประเทศมานานพูดไทยไม่ค่อยชัด
แล้วภาษาอังกฤษล่ะ
ไม่ได้เลย แล้วตกลงจะเอามาให้ข้าไหม
ได้จ้ะที่รัก
เหตุที่ชูชกต้องการขอพระกุมารทั้งสองคือ มีเรื่องอยู่ว่าชูชกได้ให้เพื่อนยืมเงิน แต่พอไปทวงเงินเพื่อนกลับไม่มีเงินให้ จึงยกลูกสาวที่ชื่อว่านางอมิตดาให้แทน
ไอโย
เงินกูอยู่ไหน
ฮือแจ้วเงินอะไรวะเพื่อน
เงินที่มึงยืมกูไปไง
เฮ้ย คืออย่างงี้เว้ยกูอะเอาไปเล่นอะไรนิดหน่อยหมดแล้วแล้วก็ไม่มีเงินให้หรอก แต่เดี๋ยวเอาลูกกูไปไหนแล้วนะ
ได้ละ
เออลูกสาวเขาไปเอ้ยนางมิตรดา come here please
จ้าพ่อ
เดี๋ยวไปอยู่กับเพื่อนพ่อนะ ชูชก
ได้จ้ะพ่อ
โอเค บ๊ายบาย นางมิตรดาก็ทำหน้าที่เมียดี จนเพื่อนข้างบ้านนั้นต่างไปด่าว่าเมียตนเองทำให้เมียเพื่อนข้างบ้านไม่พอใจ จึงได้มากล่าวด่านางอมิตดา ดังนั้นนางอมิตดาจึงคิดคนมารับใช้แทน
นี่นางมิตรดา แกฉันจะดูแลผัวแกดีเกินไปแล้วนะ รู้ไหมเนี่ยว่าผัวฉันเอามาว่าฉันเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ แกต้องไปให้ผัวแกมาหานางรับใช้แทนแกเลยนะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
รู้ไว้นะชิ
เมื่อชูชกเดินมาถึง ก็ได้พบกับพรานเจตบุตร จึงใช้กลอุบายหลอกลวงพรานเจตบุตรว่ากลักใส่อาหารนี้เป็นพระราชสารมาทูลพระเวสสันดรกลับเมือง พรานเจตบุตรหลงเชื่อจึงบอกทางไปเขาวงกตให้แก่ชูชก
หยุด เจ้าเป็นใคร เจ้ามาที่นี่ให้ผลอันใด
ข้านั่นเหรอ ข้าเป็นพระราชทูตไปนำพระราชสารมาเชิญเวสสันดรกลับเมืองยังไงล่ะ
อย่างนั้นเหรอ นั้นเชิญท่านไปได้เลย
ขอบคุณมาก
ยินดีครับยินดี
ต่อมาชูชกก็ได้เดินทางมาเจอฤาษีองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระอจุตฤาษี และชูชกก็ได้ใช้กลอุบายหลอกลวงให้บอกทาง
ท่านใช่พระฤาษีหรือไม่
ใช่ แล้วเจ้าเป็นใคร มาทำอะไรแล้วมาจากไหน
ข้าชื่อชูชก ข้าเป็นพระราชทูตนำพระราชสารมาให้พระเวสสันดร
เจ้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้ามาเป็นพระราชทูต
ข้าก็ไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าเป็นพระฤาษีแน่จริงก็บอกทางข้ามาสิ
ได้ข้าจะบอกทางเจ้าให้ มานี่นะเว้ยเพื่อน เดินตรงไปนะเยี่ยมงเจอเจอเจอทางแยกนะ
โอเค
มีสามแยกเยี่ยมมึงเลี้ยวแยกที่ตีเสร็จแล้วไปเลี้ยวขวาสองทีเลี้ยวซ้ายอีกสามที เจอเลยเพื่อน
ขอบคุณมากเพื่อน
เมื่อชูชกมาถึงพระอาสมก็ได้แอบเพื่อให้พระนางมัทรีออกไปหาพระอาหารก่อน
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ขณะนั้นชูชกได้เห็นว่าพระนางมัทรีออกไปหาอาหาร จึงรีบเข้าไปขอพระสองกุมารจากพระเวสสันดร และได้เข้าไปทักทายตามอัธยาศัย
What's up man ข้าชื่อชูชกเนี่ยหน้าข้าจะติดลบจะได้ซบไม่จะติดใจ
ว้าว
ความรักก็เหมือนข้อสอบ อย่าเลือกคนที่ชอบ จงเลือกคนที่ใช่
ข้าต้องการสองพระกุมาร เห็นว่าท่านใจเป็นคนใจดี ข้าเลยมาขอ
ได้สิ เดี๋ยวข้ายกให้
ไหนล่ะสองพระกุมาร
กันหาชาลีลูก กันหา
ว่ายังไงคะคุณพ่อ
กันหาชาลีลูก
มาแล้ว
พวกเจ้าทั้งสองจะต้องไปอยู่กับคุณลุงชื่อชูชก
มีไม่ไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ
อยากอยู่กับพ่ออ่ะ
ต้องไป ไม่น้อย ไปเถอะนะเพราะพวกเจ้าทั้งสองเป็นทองเนื้อเก้าของเรา เราจงยกให้ชูชก
หนูไม่อยากไปอ่ะ
ไปไปเถอะไปเลยไปเลยปะไปกัน
ไปก็ได้ บ๊ายบายนะคะพ่อ
จากนั้นพระนางมัทรีรู้สึกประหลาดใจจึงรีบกลับพระอาสม
เอ๊ะลืมปิดแก๊สนี่หว่า รีบกลับอาสมดีกว่า
แต่ขณะนั้นก็มีเทวดามาแปลงกายเป็นพญาไกรสรราชสีห์มาขวางทางพระนางมัทรี
ข้าจะเป็นการเป็นพญาไกรสรราชสีห์มาขวางทางนางมัทรีไม่ให้กลับอาสม จนกว่าพระเวสสันดรจะถวายทานจนสำเร็จ
เอ๊ะ เสือมาจากไหนกันเนี่ยเต็มไปหมดแล้วข้าจะกลับยังไง
พอเวลามืดค่ำพญาไกรสรราชสีห์ก็ได้หายตัวไป จากนั้นพระนางมัทรีจึงรีบกลับพระอาสมทันที เมื่อพระนางมัทรีมาถึงพระอาสม พระนางมัทรีก็ได้ถามหาพระกุมารทั้งสองจนสุดเสียงร้อง แต่กลับไม่ได้ยินเสียงตอบกลับ
กันหาชาลี ลูกอยู่ไหนแม่กลับมาแล้ว กันหาชาลี กันหาชาลีลูกอยู่ไหน
จึงรีบเข้าไปหาพระเวสสันดร โดยพระเวสสันดรได้ใช้อุบายกล่าวหาพระนางมัทรีว่ามีชู้ พระนางมัทรีทำใจไม่ได้จึงสลบไป
ท่านพี่เห็นลูกของเราไหมคะ
ยังมีหน้ามาทานหรือป่านนี้แล้วทำไมเพิ่งกลับ
ข้าออกไปหาอาหารมา
เจ้ามีชู้ใช่ไหม
เปล่าน้องไม่ได้มีชู้ น้องออกไปหาอาหารจริงๆ ท่านพี่ท่านพี่อย่าว่าน้อง
จากนั้นพระนางมัทรีก็ได้ฟื้นขึ้น พระเวสสันดรจึงบอกความจริงให้แก่พระนางมัทรีได้รับรู้
น้องตื่น น้องไม่ต้องเสียใจไปนะ พี่เป็นคนยกลูกให้ของเราให้ชูชกไปเอง
งั้นน้องก็ขออนุโมทนาบุญกับเสด็จพี่ด้วยเพคะ
หลังจากที่พระเวสสันดรได้ทำปิยบุตรทานแล้ว พระอินทร์ก็ทรงเกรงว่าพระเวสสันดรจะทรงยกพระนางมัทรีแก่ผู้อื่นอีก เช่นพระกุมารทั้งสอง จึงแปลงกายเป็นพราหมณ์หนุ่มมาเพื่อขอพระนางมัทรี
ท่านคือพระเวสสันดรใช่หรือไม่
ใช่ ข้านี่แหละพระเวสสันดร เจ้ามาที่นี่ได้อันใด
ข้ามาเพื่อมาขอพระนางมัทรีข้าเห็นว่าท่านใจดี ก็เลยจะมาขอพระนางมัทรีเป็นภรรยาของข้า
ได้สิ ข้ายกให้
แต่เดี๋ยวก่อน ข้ามีเรื่องจะบอกท่าน
มีเรื่องอะไรหรือ
ความจริงแล้ว ข้าคือพระอินทร์
พระอินทร์
ความจริงแล้วที่ข้ามาขอพระนางมัทรีก็เพื่อที่จะขอและยกคืนให้ท่าน และหวังให้ท่านรักษาพระนางมัทรีและรักกันตลอดไป
ได้เลยพระอินทร์ ขอบคุณ ขอบคุณ
หลังจากที่ชูชกนำตัวพระกุมารทั้งสองไปรับใช้ ก็ได้เกิดความคิดชั่วเปลี่ยนใจ พาตัวพระกุมารทั้งสองไปเรียกค่าไถ่จากพระเจ้ากรุงสัญชัยแทน
บัดซบนี่มันหลานของเรานี่หว่า
ใช่ค่ะ
เองมาจากไหน
ใช่
ข้าได้มาจากเวสสันดรจากที่เขาวงกตถ้าท่านอยากได้หลานคืนท่านต้องทำตามเงื่อนไขของข้าซะ
ได้สิว่ามา
ข้าต้องการทองพันชั่งบ้านพร้อมหนี้สินและอาหารมื้อใหญ่
จัดไป
หลังจากนั้นพระเจ้ากรุงสัญชัยก็ได้พาพระนางวัสดี กันหาและชาลีไปหาพระเวสสันดรและพระนางมัทรีพอทั้งหกกษัตริย์ได้พบกันด้วยความเศร้าและดีใจ ก็ทำให้ทั้งหกกษัตริย์ร้องไห้จนสลบไป แล้วพระอินทร์ก็ทรงเนรมิตฝนโบกขรพรรษ เมื่อตกลงมาก็ทำให้ทั้งหมดฟื้นคืนขึ้น จากนั้นพระเวสสันดรก็ได้กลับสู่เมืองศรีวิราชและได้ครองราชย์สืบต่อไป
สุภเจริญ
เราไปเลย
ทรงพระเจริญ
เลย
ทรงพระเจริญ
ไปเลย